ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไออุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ อ่ะเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมนะครับเป็นรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับเหรียญนี้ นะอ่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะ อ่ะสำหรับเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมสูงมากนะครับอ่ะออกแบบเอกลักษณ์ อ่ะสวยสดงดงามมากๆเลยนะเห็นไหมการเก๋เนี่ยก็เก๋ค่อนข้างคมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าจุดไหนสามารถใช้ในการพิจารณาแล้วก็ทดสอบในการเช่าหาได้บ้างนะครับ อ่าเหรียญนี้ไม่แท้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับเห็นไหม อ่าแต่ง ทุกอย่างก็ค่อนข้างคมนะครับแต่ว่าถ้าเราลงกล้องกันจริงๆแล้วเนี่ยอ่าใบหน้าหลวงพ่อนี่ไม่เหมือนนะอ่าแล้วก็พวกตัวหนังสืออะไรพวกนี้ก็ยังล้มๆอยู่นะครับยังไม่ดีเท่าที่ควรอ่ะเส้นขอบอะไรพวกนี้นะ อ่ะก็ใช้เป็นองค์ประกอบในการดูได้หมดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็มองภาพรวมก่อนนะครับว่าเหรียญนี้มีความตื้นอ่ามีความลึกอย่างไรนะทางที่ดีเนี่ยควรเห็นของแท้ก่อนอ่ะเปิดอ่าดูของแท้ก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาองค์นี้เป็นของเก๋ก็ได้ว่าอ่าแตกต่างอย่างไรนะครับอ่าพอด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นอ่าแบบนี้เก๋ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้านหน้าพอได้นะครับด้านหลังเนี่ยไปละเห็นไหมตัวหนังสือไม่คมเลยอ่าเห็นไหมครับ พวกตัวหนังสือยิ่งตัวเล็กๆด้วยแล้วเนี่ยยิ่งกดไม่ติดเนี่ยมันจะไม่คมเลยนะครับเห็นไหมอ่า กองบัญชาการกองทัพ เห็นไหมภาคที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าไม่มีความลึกคมเลย อ่ายิ่งตัวหนังสือเล็กเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งกดติดยากไงอ่าถ้าแบบกดไปดีจริงๆนะครับเห็นไหมก็จะมีความขึ้นลึกบ้างตื้นบ้างแต่ว่าเพื่อนๆดูจับสังเกตอะไรนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าอ่าแบบนี้ไม่ได้เป็นการสึกนะเพราะว่าสึกเนี่ยเขาจะต้องโดยรวมแล้วเนี่ยอ่าก็ต้องไปด้วยกันถูกไหมอ่าไม่ใช่เว้นตัวเว้นตัวแบบนี้อ่าอันนี้ก็คือจุดจับผิดเหมือนกันว่าไม่ได้เป็นการสึกหรอกอ่าแบบนี้คือการอ่ากดมาไม่ดีนะครับอ่าด้านหลังเนี่ยไปแล้วอ่าโอกาสเกเยอะนะ เนี่ยแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยก็ได้พอสมควรนะ อ่าเห็นไหมครับตัวหนังสือยังพอคมนะด้านล่างนะนะด้านหน้าเนี่ยจะเก๋ดีกว่าด้านหลังนะ นะ อ่าแล้วก็พยายามจะแต่งให้มันมีเส้นคมๆออกมานะสองขีดเห็นไหมครับอ่าจุดเนี้ยก็ไม่เป็นธรรมชาตินะ เห็นไหมครับอ่าพวกโบอะไรพวกนี้ดูดีนะดูดีพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ยังมีล้มบ้างเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าไอ้ขอบข้างๆอ่ะ อ่า จะล้มๆนะจะแบบรีบๆเส้นมันจะอ่าไม่ไม่มีความลึกคมชัดนะครับและเส้นด้านหลังเนี่ยก็พยายามแต่งยังเห็นได้ชัดนะ อ่ะคือแบบนี้ต้องอาศัยความเคยชินสักเล็กน้อยนะครับอ่ะ เล่นพระสัก อ่ะหนึ่งปีนะอ่ะศึกษาพระไม่ใช่เล่นพระนะเพื่อนๆอ่ะเราต้องศึกษานะอ่ะศึกษาสักหนึ่งปีสองปีนะมันก็จะมีความชำนาญเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำให้เช่าพระ อ่าพื้นที่ตัวเองก่อนนะสำหรับผมนะครับถ้าจะแนะนำนะก็อย่าเพิ่งอ่าเข้าไปซื้อพระหลักมากนักอ่าซื้อพระที่ตัวเองรู้จักอ่ามีอ่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเล่นหาอยู่แบบนี้แท้แน่เนี่ยเราก็ลองเช่ามาศึกษาดูก่อนนะครับ อ่าพอเราเล่นพระหลักเลยเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะเพราะพระหลักเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูงค่านิยมสูงเนี่ยมันมีของลอกเลียนแบบแน่นอนนะครับแบบเนี้ยอ่ะ คือถ้าเราศึกษามาสักระยะหนึ่งเราก็จะไม่โดนนะครับอันนี้ผมก็นำมาให้เพื่อนๆศึกษานะเพื่อเพื่อนๆเข้ามาเล่นใหม่นะครับ อ่ะก็จะได้นำองค์นี้เป็นองค์ครูในการศึกษาได้นะครับไม่มากก็น้อยแหละอ่ะแบบเนี้ยเก๋อ่ะนะ อ่ะพอเก๋เนี่ยเราก็มาศึกษากันว่าอ่ะลักษณะการเก๋เป็นอย่างไรนะครับ อ่ะไม่ได้มากก็ได้น้อยนะเพื่อนๆอ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะอ่ะเห็นไหม ความลึกคมชัดเนี่ยอ่ะค่อนข้างคมพอสมควรสำหรับตัวหนังสือด้านหน้าต้องบอกงี้ แต่ว่าถ้าเราดูองค์ประกอบโดยรวมแล้วเนี่ยเห็นไหมหน้าตาหลวงพ่อไม่คมเลย อ่าเห็นไหมครับอ่าเล่นหลิวจีวรอะไรต่างๆเนี่ยอ่า ตัวตรงตัวตัดอะไรพวกนี้นะก็ใช้ในการดูได้แต่ว่าอ่าก็ต้องอาศัยว่าเพื่อนๆเคยเห็นรุ่นนั้นเยอะๆไงอ่าแต่ว่าถ้าเราเคยเห็นองค์เดียวเราจะรู้ได้อย่างไรเนี่ยเราก็อ่าพิจารณาตามที่อ่าผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับคือพิจารณาด้านหน้าด้านหลังก่อนอ่าแล้วก็ตัวตัดเนี่ยเราต้องจำเป็นต้องเคยเห็นของแท้นะอ่าเราจะได้นำมาพิจารณาได้ง่ายนะครับ อ่าเห็นไหม นี่ครับเพื่อนๆ ก็คือด้านหน้าเนี่ยเก๋พอดีพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเช่าพระเราก็ต้องพลิกดูหน้าดูหลังให้ดีนะครับ อ่า นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเคยเห็นแล้วเนี่ยก็จะไม่เหมือนนะไม่เหมือน คือรุ่นนี้เขาออกแบบเอกลักษณ์สวยงามมากนะพวกโบพวกอะไรพวกนี้อ่าตัวหนังสือนะ อ่าข้อบางข้างตรงนี้พวกนี้สำคัญนะครับสำคัญในการพิจารณานะถ้าลมดม อ่าเบอร์เบอร์เนี่ยวางเลยอันตรายอันตราย แต่พอพลิกด้านหลังเนี่ยจบแล้วนะอันนี้นะครับด้านหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นพระเก๊เลยนะ อะไรก็ไม่คมเลยแล้วก็ยิ่งจับสังเกตง่ายคือไอ้ผู้ตัวหนังสือตัวเล็กๆแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยอาจจะติดบางไม่ติดบางอย่างเนี้ยอ่า แน่นอนครับเก๊เลยนะนะ เนี่ยพอลองกล้องยิ่งชัดเจนนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวใช่ไหมมีตัวคมแล้วก็ไปบางเบา แล้วก็คมแล้วก็บางเบาแบบเนี้ยมันอันตรายมากนะครับแบบเนี้ยเก๊เลยนะ อ่าก็ ควรระวังด้วยนะครับในการเช่าหานะ อ่าศึกษาก่อนสะสมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะอ่าไอตัวเล็กๆเนี่ยสำคัญเลยนะอ่าเนี่ยจุดดูง่ายเลยนะครับจุดดูง่ายอ่ายิ่งตัวหนังสือยิ่งเล็กจุดไข่ป่าอะไรพวกเนี้ยอ่าตรงนั้นแหละเพื่อนๆสมควรที่จะนำมาพิจารณานะอ่าก็คือ แบบเนี้ยเราส่องไปโอ้โหทำไมแปลกๆแปลกๆแล้วเราลองพิจารณาอ่าทุกอย่างประกอบกันอ่าตรงตัวหนังสือตัวเล็กแปลกๆแล้วไอ้หนังสือด้านบน เนี่ยครอบครอบอ่าล้มๆแบบเนี้ยอ่าจบแล้วนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะก็เป็นเหรียญพระไม่แท้นะครับแต่ว่าก็อยากจะมาให้เพื่อนๆศึกษากันอ่าสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อติชมแนะนำก็ติชมได้เลยด้านล่างใต้คลิปนะอ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ